สำนักข่าวต่างประเทศ RT News รายงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของประเทศโรมาเนีย เผลอหลับและกรนออกมาระหว่างสัมภาษณ์สดทางทีวี ขณะที่ผู้ดำเนินรายการนะครับกำลังถามเกี่ยวกับผลกระทบของวิกฤตยูเครนที่มีต่อเกษตรกรโรมาเนีย แต่ระหว่างที่รอคำตอบนั้นนะครับ ปรากฏว่ามีเสียงกรนดังลั่นออกมาที่ปลายสาย ผู้ดำเนินรายการนะครับ จึงรีบตัดบทไปทันที พร้อมบอกว่าจะติดต่อกลับไปหารัฐมนตรีเกษตรอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ร่วมรายการอีก2คน ดูเหมือนจะกั้นหัวเราะไม่ไหว มีคนนึงนะครับ รีบเอามือปิดปาก ส่วนอีกคนนะครับ ยิ้มมุมปาก คุ้นๆลุงแถวบ้านเราไหมครับ
Ce putem să facem să nu ajungem noi cu fermierii noștri în faliment din cauza prețurilor reduse ale cerealelor din Ucraina? Ne auziți, domnule ministru? Refacem legătura imediat. Cum spuneam că se cer măsuri în această perioadă.